สวัสดีค่ะ GardenTour ค่ะ วันนี้จะพามาดูบานไม่รู้โรยค่ะ เพาะไว้นานแล้วค่ะ มันก็ขึ้นเยอะอะค่ะ เราก็ตัดทิ้งทีหนึ่งแล้ว แต่อยากจะทราบจริงๆเลยเพื่อนๆช่วยบอกหน่อยสิว่าไอ้ ไอ้เม็ดๆเนี่ยค่ะ มันคืออะไรคะ มันคือต้นอะไรคะ ไม่ใช่ต้นมันคืออะไรที่มันมากัดกินนะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดๆเนี่ยค่ะ บานไม่รู้โรย ท่านกระถางเนี่ยค่ะ กระถางสีดำตอนนี้ GardenTour ก็จะเริ่มถ่ายแล้วนะคะ ไม่ ไม่ปล่อยไว้นานแล้วค่ะ เพราะว่าเราแต่งภาพไม่เป็นแต่ว่าก็จะถ่ายทีเดียวลงเลยค่ะ ก็ให้เพื่อนมาดูมาชม แล้วก็จะติชมยังไงก็เชิญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ GardenTour ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ ก็จะถ่ายให้ดูบ่อยๆเรื่อยๆค่ะ อ๋อ คือก็จะให้ถ่าย ถ่ายมันก็ยังถ่ายไม่ได้อีก ก็คือวันนี้ค่ะ เป็นวันที่อากาศเย็นมากค่ะ ที่ชลบุรี ก็คิดถึงเพื่อนๆนะคะ